สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะบกพร่องการอ่านและการเขียนค่ะ เรื่องของการอ่านและการเขียนนะคะ ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในในความสามารถนะคะ ทางด้านการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยการอ่านการเขียนแล้วก็การคำนวณคำนวณนะคะ คราวนี้ ในปัญหาในปัจจุบันเนี่ยก็คือในเรื่องของการอ่านและการเขียนเนี่ยเด็กไทยเนี่ยก็จะพบว่ามีปัญหาเรื่องของภาวะบกพร่องทางด้านนี้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของว่าไอการอ่านและการเขียนที่บกพร่องเนี้ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็วิธีการสังเกตลูกง่ายๆ รวมถึงวิธีการดูแลค่ะ อันนี้นะคะมันก็คือหมายถึงการมีทักษะการอ่านและการเขียนเนี่ยที่ช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะ ทักษะการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ ถือว่าเป็นสองในสามของความบกพร่องทางการเรียนค่ะ ซึ่งความบกพร่องในการเรียนเนี่ยนอกจากจะมีความบกพร่องในเรื่องการอ่านการเขียนแล้วก็ยังจะมีอีกอันนึงก็คือเรื่องของการคำนวณนะคะ โดยเราเนี่ยจะพบปัญหาของการ บกพร่องทางด้านการอ่านเนี่ยมากที่สุดค่ะในเรื่องของความบกพร่องทางการเรียนนะคะของเด็กๆก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภาวะบกพร่องทางการอ่านเนี่ยคือหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงว่ามันจะมีความยากลำบากมากในการที่จะอ่านคำหรือว่าสะกดคำนะคะให้ได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำค่ะ แล้วก็รวมหมายถึงว่าการอ่านได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ก็คือจะอ่านหนังสือเนี่ยไม่คล่องแคล่วนะคะ โดยจะมีความบกพร่องของการสะกดคำหรือการปฏิดประต่อตัวอักษรนะคะ ในส่วนของภาวะบกพร่องอีกอันนึงที่หมอจะพูดก็คือเรื่องของการเขียนเนาะค่ะอ่าคราวนี้ในเรื่องของการเขียนเนี่ยก็คืออ่าภาวะบกพร่องการเขียนก็คือหมายถึงการที่แบบมีภาวะความบกพร่องนะคะในการเขียนหนังสือการสะกดคำนะคะ โดยมันมักจะสัมพันธ์กับการฟังนะคะ แล้วก็การแยกเสียงที่มีความบกพร่องก็คืออาจจะแบบได้ยินไม่ชัดนะคะ และก็จะมักพบร่วมกับการบกพร่องทางด้านการอ่านค่ะ ก็คือพออ่านไม่ออกเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ทำให้เกิดความบกพร่องทางด้านการเขียนก็คือในเรื่องของกล้ามเนื้อนิ้วที่อาจจะทำงานผิดปกติค่ะ ก็เลยทำให้เขียนหนังสือออกมาเนี่ยเขียนได้แต่ว่าอาจจะตัวไม่สวยหรือว่าแบบดูแบบยุกยิกไปมาตัวใหญ่ตัวเล็กบ้างนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ถามว่าในเรื่องของภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนเนี่ยมันจะหายขาดได้ไหมก็คือมันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็พัฒนาได้ค่ะ โดยการให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกฝนนะคะ การเขียนการอ่านเนาะ แล้วก็การพูดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ที่สำคัญก็คือหากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสังเกตความผิดปกติของลูกเนี่ยได้เร็วนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้แบบเข้ารับการรักษาการฝึกฝนได้เร็วขึ้น อาการก็จะดีขึ้นได้ค่ะ สาเหตุของความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนในเด็กนะคะ มันก็จะมีสาเหตุเนี่ยเหมือนกับปัญหาพัฒนาการอื่นๆของเด็กค่ะ ก็คือได้แก่เรื่องของกรรมพันธุ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ ก็คือหากมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องสายตรงนะคะ ที่มีความบกพร่องทางด้านการอ่านและการเขียนเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าน้องอาจจะมีความบกพร่องได้เช่นกันค่ะ ในเรื่องของอันที่สองนะคะ ในเรื่องของสมองนะคะ ก็คือเขาบอกว่าคนที่มีความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนเนี่ย สมองเนี่ยมันจะมีความผิดปกติในตัวสมองเลยนะคะ คือไม่สามารถที่จะแบบแยกแยะเสียง จดจำเสียงตัวอักษรนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบประกอบคำออกมาเป็นคำได้ค่ะ หรืออาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของการมองตัวอักษรสลับตำแหน่งไปมานะคะ เนื่องจากว่าในสมองมันมีความผิดปกติเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ สาเหตุที่ทำให้มีความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนก็คือ การขาดการกระตุ้นอย่างเหมาะสมตามช่วงวัยค่ะ เราจะพบเด็กที่มีความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนนะคะ ได้ประมาณ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเด็กวัยเรียนก็คือเด็กวัยประถมหนึ่งขึ้นไปนะคะ ปัจจุบันนี้ก็พบว่าเจอเยอะขึ้นนะคะ กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาจจะเป็น สิบ กว่าๆเลยด้วยซ้ำค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบปัญหานี้ในเด็กผู้ชายนะคะ มากกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะพบร่วมกับเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการอื่นๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่มีภาวะสมาธิสั้นนะคะ ก็อาจจะพบเรื่องของความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนร่วมด้วยได้เนาะ หรือเด็กที่เป็นแบบออทิสติกนะคะ ก็อาจจะพบร่วมด้วยได้ค่ะ รวมถึงเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการก่อกวนนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องอันธพาลในโรงเรียนนะคะ กลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มที่จะมีความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนด้วยได้ค่ะ ก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงนะคะในโลกนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการบกพร่องทางการอ่านและการเขียนนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ นอกจากการอ่านและการเขียนเนี่ยขึ้นมาทำให้เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจอห์นเลนนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสมาชิกวง The Beatles นะคะ ซึ่งแบบถ้ารุ่นพ่อเราก็อาจจะรู้จักกันเนาะ ก็อันนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีปัญหาบกพร่องทางด้านการอ่านค่ะ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะแต่งเพลงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบประพันธ์เพลงออกมาได้นะคะ ให้มีเนื้อหาแล้วก็มีความไพเราะแล้วก็เป็นที่นิยมชื่นชอบในยุคนั้นๆอย่างมากเลยค่ะ คนต่อมานะคะที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ ถ้าเกิดเคยไปย้อนดูประวัติของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเราก็จะพบว่าเขาอะมีปัญหาเรื่องของโรคดิสเลกเซีย ก็คือเรื่องความบกพร่องทางการอ่านและการเขียนนะคะ จนแบบทำให้แบบมีการต้องออกจากโรงเรียนก่อนวัยนะคะ คุณครูก็จะหาว่าเขาเป็นเด็กที่โง่ ไอ ไอ คิว น้อย ไอ คิว ต่ำนะคะ แต่ว่าต่อมาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็นนักฟิสิกส์นะคะ บุคคลอัจฉริยะชื่อดังของโลกได้เลยค่ะ คนสุดท้ายนะคะที่เกิดถ้าเกิดหมอจะไม่เอ่ยถึงก็อาจจะแบบ อาจมันก็เป็นคนที่ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะระดับโลกอีกคนหนึ่งนะคะคือปิกัสโซนะคะคนนี้ก็คือท่านเนี่ยก็คือมีปัญหาทางด้านการอ่านและการเขียนเหมือนกันนะคะผสมอักษรไม่เป็นอ่านตัวหนังสือไม่ได้เลยแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะพัฒนาทักษะด้านอื่นๆนะคะจนมาเป็นอัจฉริยะทางด้านการวาดรูปนะคะชื่อดังระดับโลกค่ะ ในวัยก่อนเข้าเรียนนะคะอันนี้จะค่อนข้างสังเกตยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากความเป็นเด็กเนี่ยก็ทำให้เรื่องของการพูดเนี่ยเขาก็อาจจะยังพูดได้ไม่ชัดนะคะหรือว่าการอ่านอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยังแบบจำได้ไม่ค่อยได้แต่เราเนี่ยก็สามารถที่จะสังเกตลูกง่ายๆได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเนาะก็คือ เด็กในช่วงวัยอนุบาลนะคะก็คืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามนะคะคือตามวัยเนาะสี่ขวบห้าขวบหกขวบนะคะอันนี้คือตามวัยอนุบาลเนาะก็คือจะไม่รู้สึกสนุกกับการเล่นคำคล้องจองนะคะแล้วก็จะมีการสับสนคำพูดสลับกันนะคะไม่สามารถที่จะจำตัวอักษรพยัญชนะแล้วก็เสียงได้นะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเขาจะพูดว่ากินข้าวเขาจะพูดว่าข้าวกินนะคะคือเขาจะแบบเรียงคำเนี่ยอยู่ในหัวเขาเนี่ยคือสลับมั่วกันหมดเลยแล้วก็ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยถ้าชักสักประมาณอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ยเด็กก็เริ่มจำได้แล้วเนาะพยัญชนะหรือ เอ บี ซี ง่ายๆแต่ว่าอันเนี้ยคือยังจำไม่ได้สักทีนะคะอ่ะแล้วก็เด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดนะคะที่ช้ากว่าเด็กวัยปกตินะคะก็คือต้องคิดนานกว่าจะออกมาเป็นคำพูดคือจะพูดอะไรเนี่ยคือต้องคิดคิดนานมากเลยกว่าจะพูดออกมานะคะ อันสุดท้ายเลยก็คือ อ่าการจำตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยคือเขาจะจำไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะแบบพยายามสอนย้ำกระตุ้นหลายๆครั้งแล้วอ่ะเราก็ยังแยกแยะไม่ได้อยู่ดีนะคะในช่วงวัยอนุบาลเนาะคือสี่ ห้า หกนะคะสี่ขวบห้าขวบหกขวบนะคะถ้าน้อยกว่านี้คือไม่นับนะคะอันนี้ก็คือถือว่าอาจจะมีความผิดปกติค่ะ ในช่วงวัยประถมนะคะจะเป็นวัยที่เราจะพบเด็กที่เป็นภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนเนี่ยได้มากที่สุดเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเรียนที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าวัยอนุบาลนะคะก็จะเริ่มสังเกตได้แล้วว่าอันเนี้ยดูละผิดปกตินะคะโดยเด็กในวัยประถมนะคะที่จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อภาวะบกพร่องนี้นะคะก็คือเขาก็จะอ่านคำสะกดไม่ได้นะคะอ่านผิดหรือว่าอ่านได้ช้ากว่าเด็กวัยเดียวกันนะคะ น้องก็จะมีพฤติกรรมที่จะแบบไม่ชอบที่จะแบบอ่านสะกดคำนะคะ คือเวลาให้อ่านหนังสือสะกดคำแบบกออากาขออาขาปออาปาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบอ่านแล้วเขาจะบอกว่ายากทำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ น้องเนี่ยมีความบกพร่องเนี่ยแต่ว่าแบบไม่มากนะคะ คืออาจจะเป็นเล็กน้อยเป็นบางคำนะคะที่แบบบกพร่องอะไรเงี้ยเนาะอ่านคือแบบพอจะอ่านได้นะคะ แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเนาะแล้วก็สะกดเนี่ยได้ช้ากว่าเด็กวัยเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าการที่เขามีความบกพร่องเล็กน้อยเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะอ่านสะกดคำบางคำได้ มันก็เลยทำให้เขาต้องจำคำนั้นแล้วกว่าที่แบบจำแล้วจะพูดออกมาไม่ได้พูดมาจากความเข้าใจนะคะอ่ะแล้วก็เด็กเนี่ยก็คือจะไม่สามารถเลือกใช้คำพูดได้ ในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมนะคะ เช่นแบบเขาก็จะพูดสลับกันเนาะบางทีแบบว่าจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเที่ยวจะไปอะไรเงี้ยเนาะก็จะพูดแบบสลับกันนะคะ หรือว่าไปกินข้าวอะไรกินข้าวไปอะไรเงี้ยคือจะมีการพูดสลับคำกันนะคะ พวกนี้ก็คืออาจจะสงสัยแล้วว่าลูกเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของภาวะบกพร่องการอ่านและการเขียนหรือเปล่านะคะ ในช่วงวัยประถมเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือมีการเขียนนะคะ หรือว่าแบบตัวเลขที่แบบผิดนะคะ โดยที่แบบเราพยายามเน้นสอนแล้วเนี่ยก็ยังผิดอยู่ดี อย่างเช่นเลขหกกับเลขเก้านะคะ คือสอนเท่าไหร่ในวัยประถมก็ยังเขียนผิด อันนี้ก็จะให้เข้าข่ายว่าสงสัยว่าอาจจะมีความบกพร่องค่ะ ในช่วงวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะเจอปัญหาเรื่องของการบกพร่องทางการอ่านและการเขียนได้ค่ะ โดยจะมีลักษณะออกมาดังนี้นะคะ ก็คืออาจจะมีการอ่านแล้วก็การเขียนหนังสือเนี่ยที่ช้ากว่าปกติค่ะ ทำให้แบบงานทักษะที่ต้องใช้เป็นการอ่านและการเขียนเนี่ยเขาก็จะทำได้ช้ากว่าคนปกติทั่วๆไปค่ะ อันที่สองก็คือเขาจะสรุปใจความสำคัญของเรื่องต่างๆได้ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าบางทีก็คือเขียนเรียงความหรือว่าสรุปเนื้อหางานเนี่ยได้ไม่ค่อยดีค่ะ อันต่อมาก็คือมีปัญหาเรื่องของการสะกดคำนะคะ เช่นคำว่าพักผ่อนนะคะ ก็จะสะกดอาจจะเป็นผักผ่อนเนาะ ก็คือจากพอพานใช่ไหมคะ ไม่หันอากาศกอไก่พัก อันนี้ก็จะอ่านเป็นผักแทนเนาะ พอพึ่งไม่หันอากาศกอไก่แทนนะคะ เวลาอ่านเวลาสะกดคำอะไรเงี้ยเขาจะผิดได้เนาะ อันต่อมาก็คืออาจจะออกเสียงชื่อหรือคำต่างๆผิดนะคะ อ่า แล้วก็อันต่อมาก็คือไม่ค่อยเข้าใจมุก หรือว่ามีการแบบเล่นคำความหมายของคำเนี่ย บางทีถ้าเพื่อนแบบมุกคำพูดอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบคิดไม่ทัน ไม่สามารถที่จะแบบ เอ่อ ตลกไปกับมุกนั้นๆได้นะคะ อันสุดท้ายเลยก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการเรียนภาษาต่างประเทศนะคะ คือนอกจากภาษาไทยจะไม่แบบไม่ไม่ได้แล้ว ก็คือเขียนอ่านไม่คล่องแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะแบบไม่ชอบภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับพยายามเรียนรู้ฟังพูดเต็มที่แล้วก็ยังแบบไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของปัญหาบกพร่องทางการอ่านและการเขียนในวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นนะคะ ในเรื่องของการวินิจฉัยภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตรวจก็คือจะเป็นการตรวจ ไอ คิว Test นะคะ แล้วก็การตรวจ ดับเบิลยู อาร์ เอ ที นะคะ หรือว่าถ้าพูดสั้นๆคือ แรท นะคะ แรท ไทยเวอร์ชันเนี่ย แต่มันก็จะมีตัวย่อที่ยาวเนาะ คือตรงเนี้ยไอตัวอันที่สองเนี่ยมันจะเป็นการทดสอบเพื่อประเมินภาวะ บกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ ของเด็กนักเรียนนะคะ ที่ศึกษาอยู่ในชั้นประถม หนึ่งถึงหก ค่ะ โดยก็จะวัดความสามารถนะคะ ทางด้านการอ่าน การเขียนสะกดคำ แล้วก็ด้านคณิตศาสตร์นะคะ ใน ส่วนบุคคลนะคะ ก็คือในส่วนของเด็กเนี่ยวัยประถมเนี่ยค่ะ ก็คือจะเจอปัญหาเรื่องของปัญหาบกพร่องทางการอ่านและการเขียนได้บ่อยนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะพามาปรึกษานะคะ เรื่องของแบบเรียนไม่ทันเพื่อน อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ คำง่ายๆที่แบบอยู่ในชั้นเรียนนั้นคือปกติหนังสือแบบเรียนของไทยอะค่ะ มันก็จะเรียงตามระดับชั้นนะคะ แต่ว่าน้องไม่สามารถที่จะอ่านตามระดับชั้นนั้นได้นะคะ อาจจะต่ำกว่าระดับชั้นนั้นหนึ่งหรือสองระดับ แต่ในระดับชั้นนั้นน่ะน้องอ่านไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบเขียนคำตามคำพูดออกมาได้ที่ในเนื้อหาที่อยู่ในชั้นนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าข้ามขั้นเนาะ สมมุติถ้าเราอยู่ปหนึ่งเนี้ย เราก็ต้องอ่านอ่านหนังสือแบบเรียนปหนึ่งได้ แล้วก็สามารถที่จะเขียนหนังสือที่เป็นแบบขั้นต่ำของปหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่สามารถทำได้เลยของอนุบาลสามก็ทำแทบไม่ได้ อนุบาลสองอาจจะไปทำได้ของอนุบาลสองหรืออนุบาลหนึ่งนะคะ อันเนี้ยก็คือให้สงสัยแล้วว่าลูกมีความผิดปกตินะคะ ก็อาจจะต้องมาทดสอบ ไอ คิว นะคะ แล้วก็ทดสอบเรื่องของประเมินภาวะบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ค่ะ เมื่อเราสงสัยนะคะ หรือว่าแบบสันนิษฐานแล้วว่าลูกเราอ่ะจะมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียนนะคะ ก็จะต้องพาลูกไปตรวจ ไอ คิว รวมถึงตรวจไอตัว ดับเบิลยู อาร์ เอ ที นะคะ ก็คือเพื่อที่จะแบบได้ confirm จริงๆนะคะ ว่ามีปัญหาบกพร่องทางด้านไหนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าลูกเราอ่ะมีปัญหาบกพร่องจริงๆ ทั้งการอ่านการเขียนหรือว่าทั้งสองอย่างนะคะ เราก็ต้องแจ้งคุณครูนะคะ ที่แบบอยู่ในคุณครูที่เป็นครูประจำชั้นหรือว่าคนที่สอนน้องนะคะ เพราะว่าการเรียนของลูกเรามันจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ มันจะต้องไม่ใช่เป็นการสอนรวมอยู่ในห้องใหญ่ๆเนาะ จะต้องเป็นการสอนกลุ่มเล็กๆนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นแบบมีคุณครูเนี่ยคอยแจกแจงการเขียนแล้วก็การอ่านอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ เพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเขียนแล้วก็อ่านได้บ้างนะคะ เช่นการสะกดคำเนาะ การอ่านการเขียนเนี่ยก็จะสอนเป็นกลุ่มย่อยๆนะคะ อาจจะแบบ ครั้งละ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ สัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้งเนาะ ก็คือวิชาอื่นศิลปะดนตรีคณิตศาสตร์อะไรก็ไปเรียนตามปกติ แต่ว่าด้านภาษาไทยเนี่ยการการเขียนแล้วก็การอ่านเนี่ยอาจจะต้องแบบมานั่งเรียนรวมกลุ่มเล็กๆกันนะคะ เป็นแบบ คาบหนึ่งก็ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ การช่วยอ่านบทเรียนให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเนาะที่แบบเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนเนี่ยเขาจะเข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาด้านการฟัง แต่ว่าเขาเขียนกับอ่านเนี่ยไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ก็จะเป็นการแบบช่วยในเรื่องของอ่านให้เด็กฟังนะคะ เพื่อให้เขาแบบสามารถที่จะเรียนรู้เนื้อหาบทเรียนได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบให้เวลาในการทำข้อสอบเนี่ยของเขาเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบเพียงพอในการอ่านแล้วก็เขียนตอบนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนได้ดีขึ้นค่ะ เราและที่สำคัญเลยนะคะ เราเนี่ยควรที่จะต้องเอ่อเพิ่มทักษะของเด็กนะคะ ในด้านอื่นๆที่เขาสนใจนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบดนตรีกีฬานะคะ หรือว่าศิลปะเนาะ เพื่อทำให้แบบเด็กอะเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ในตนเองเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบการที่ครูก็ให้ความร่วมมือเนาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบบในการที่แบบโอเคลูกแบบอ่านอ่านช้าเขียนช้าครูก็มาแบบสอนใช่ไหมคะ แล้วก็แบบอาจจะแบบไปเน้นว่าเออเห็นว่าเด็กคนเนี้ยมีความสามารถด้านศิลปะหรือด้านดนตรีก็คือแบบไปเน้นด้านนั้นด้วยเพื่อให้เด็กอะเกิดความแบบภาคภูมิใจในตัวเองว่าถึงเขาจะแบบอ่านเขียนไม่ทันเพื่อนนะคะ แต่เขาก็ยังมีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆอีกค่ะ ในส่วนของหมอนะคะก็จะต้องแบบนอกจากว่าจะต้องแบบหาว่าเด็กเนี้ยมีปัญหาเรื่องของการอ่านและการเขียนหรือเปล่าเนาะ ก็จะต้องแบบหาโรคร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกมาว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนน่ะมักจะพบร่วมกันกับโรคอื่นนะคะ ก็อย่างเช่นพวกซนหรือว่าสมาธิสั้นนะคะ ซึ่งหากว่ามีโรคดังกล่าวร่วมเนี่ยก็จะต้องเอ่อรักษาร่วมกันไปด้วยนะคะ ในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการอ่านและการเขียนนะคะ ก็จะพบโรคร่วมนะคะ คือสมาธิสั้นเนี่ยได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนโรคอื่นๆเนี่ยที่จะเจอได้นะคะ ก็คืออาจจะมีปัญหาด้านการพูดค่ะ อาจจะแบบการออกเสียงคำนะคะ หรือว่าเรียงคำพูดคำสื่อสารเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ หากเราแบบถ้าเกิดว่าเจอว่าลูกเนี่ยเป็นภาวะอ่านกับเขียนมีปัญหาหรือว่าบกพร่องเนี่ยค่ะ ก็จะต้องดูด้วยว่ามีโรคอื่นร่วมด้วยไหมนะคะ เพราะว่าจะต้องรักษาไปร่วมกันเพื่อให้คุณภาพชีวิตของลูกดีขึ้นค่ะ เหมือนที่หมอพูดมานะคะว่าเด็กที่เป็นโรคนี้นะคะ คือเขาก็จะมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน คือมีปัญหาอยู่แล้ว แต่มันจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราเนี่ยฝึกฝนลูกนะคะ ถูกวิธีแล้วก็รวดเร็วหรือเปล่าเนาะ คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ย รู้ว่าลูกเป็นนะคะโรคนี้แล้วเราแบบฝึกฝนเขานะคะ แบบแจ้งคุณครูเนาะ แล้วก็แบบได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมอ่ะ เขาก็จะสามารถที่จะแบบมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามปกติ คือเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็นนักเจ้าบทเจ้ากรแบบเขียนหนังสือเก่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอ่านหนังสือเก่งนะคะ แต่ว่าเขาก็จะสามารถที่จะแบบดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ แล้วก็ไปมีทักษะเก่งด้านอื่นแทนได้นะคะ แต่ถ้าหากว่า ไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็คือเรารู้ว่าลูกเป็นโรคนี้แต่เราก็นิ่งนอนใจเออช่างมันเถอะเดี๋ยวก็อ่านได้เดี๋ยวก็เขียนได้อย่างนี้เนาะก็จะมีปัญหานะคะเมื่อเข้าเรียนแบบชั้นสูงๆขึ้นไปอ่ะก็ทำให้เด็กเนี่ยคือ เมื่อเขาเข้าไปเรียนในระดับสูงเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เขาก็ไม่อยากเรียนถูกต้องไหมคะเขาก็แบบอยากจะแบบหนีโรงเรียนไม่อยากเรียนไม่อยากเข้าเรียนแล้วเนาะก็จะแบบทำให้แบบมีปัญหานะคะเรื่องของการแบบขาดเรียนหนีโรงเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะอาจจะแบบไม่กล้าคุยไม่กล้าพูดกับคนอื่นๆนะคะก็ทำให้มีปัญหาด้านของการเข้าสังคมได้ค่ะ คือโรคนี้นะคะมันคือเป็นโรคที่มันเป็นกรรมพันธุ์นะส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในสมองอ่ะมันมีความผิดปกติในการที่จะรับรู้ตัวอักษรในการอ่านและการเขียนตัวอักษรแต่คือไม่ได้แปลว่าน้องแบบ ไอ คิว ต่ำหรือโง่กว่าเด็กอื่นๆนะคะเพียงแต่ว่าเขาแบบเหมือนกับไม่ด้านด้านอ่านแล้วก็เขียนด้านตัวอักษรเนี่ยเขาไม่ได้จริงๆเพราะว่าสมองเขาแบบไม่สามารถที่จะประมวลคำหรือว่าไม่สามารถที่จะรวบรวมออกมาได้คือมันเป็นเรื่องของสมองแล้วกรรมพันธุ์นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยเนาะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะคะแต่ว่าไม่ร้ายแรงนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้อาการดีขึ้นได้นะคะหากได้รับการฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะคะ หากเรารู้ว่าลูกเราเป็นโรคนี้เราจะทำยังไงเนาะเราก็จะต้องแบบให้กำลังใจลูกนะคะไม่ดุไม่ว่าเนาะมีหลายๆคนที่เป็นโรคนี้แต่ว่าประสบความสำเร็จได้นะคะอย่างเช่นแบบคนที่หมอพูดมาขั้นแรกเนาะตอนแรกๆเลยไม่ว่าจะเป็นจอห์นเลนนอนนะคะหรือว่าเป็นแบบเอ่อเป็นเอ่อเป็นคุณปีกัสโซอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งแบบก็เขาก็ไปมีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆนอกจากด้านการอ่านและการเขียนนะคะอ่ะที่สำคัญเลยก็คือครอบครัวนะคะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยจะต้องแบบเข้าใจนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการดูแลเด็กที่เป็นโรคนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมทักษะเด็กทางด้านอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบกีฬาศิลปะดนตรีนะคะหรือว่าบางคนอ่านอ่านไม่เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่ไปแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้หรือว่าไปเป็นแบบเก่งด้านเลขอะไรเงี้ยก็มีนะคะคือแบบอันเนี้ยก็คือเราจะต้องแบบทำให้เด็กแบบเห็นความสามารถพิเศษของเขาด้านอื่นๆนะคะให้เขาแบบเหมือนนับถือตัวเองนะคะแล้วก็ให้เขาเนี่ยแบบเหมือนกับมีความยอมรับจากคนส่วนนอกด้วยนะคะคือจริงๆในเด็กกลุ่มนี้นะคะถึงแม้อ่านกับเขียนน่ะมันจะเป็นความเข้าใจในสมองแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของความจำส่วนหนึ่งนะคะคือถ้าหากเราฝึกฝนนะคะมันก็จะสามารถที่จะอ่านออกและเขียนได้แต่เพียงแต่ว่าคำยากๆหรือว่าสะกดคำยากๆเนี่ยก็อาจจะแบบช้ากว่าเด็กอื่นหรือว่าทำไม่ได้นะคะเพราะนั้นคือ คือถ้าหากเรารู้ว่าลูกเป็นโรคนี้อย่าแบบนิ่งนอนใจนะคะพาลูกไปบอกคุณครูนะคะแล้วก็แบบฝึกฝนลูกนะคะก็คือลูกก็สามารถที่จะแบบเรียนได้ทันตามเพื่อนค่ะ ภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนในเด็กนะคะ ก็คือสาเหตุเนี่ยมันก็คือเกิดจากพันธุกรรมนะคะ หรือว่ากรรมพันธุ์เนี่ยเนาะ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของแบบในสมองที่อาจจะมีแบบสิ่งผิดปกติอยู่นะคะ มีความผิดปกติในสมองทำให้ไม่สามารถที่จะแบบประมวลการอ่านและการเขียนออกมาได้อย่างคนปกตินะคะ ซึ่งแบบสองส่วนเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ป้องกันแล้วก็แก้ไขไอ้ป้องกันเนี่ยได้แบบยากนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเนาะ แต่สิ่งที่เราจะสามารถแบบป้องกันลูกเนี่ยไม่ให้กลายเป็นภาวะบกพร่องทางการอ่านและการเขียนเนี่ยที่มันมีปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้ค่ะ อันแรกเลยก็คือเน้นในเรื่องของการอ่านนะคะ ให้ลูกเนี่ยรักการอ่านแล้วก็การเขียนตั้งแต่เด็กๆค่ะ โดยเน้นผ่านการเล่านิทานนะคะ การเล่านิทานเนี่ยก็คือโดยเฉพาะในช่วงหนึ่งปีแรกนะคะ เราสามารถเล่านิทานให้ลูกฟังได้เลยตั้งแต่ลูกเริ่มคลอดออกมาวันสองวันแรกหลังคลอดก็สามารถที่จะเล่านิทานนะคะ หรือว่าพูดหรือว่าแบบร้องเพลงให้ลูกฟังเพื่อให้ลูกเนี่ยได้รับเสียงแล้วก็จะได้รักการอ่านและการเขียนนะคะ แล้วก็เมื่อน้องเนี่ยอายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยใช้ดินสอสีหรือว่าสีเทียนนะคะ ผ่านการขีดเขียนนะเป็นเส้นนะคะ ระบายสียุ่งๆขีดเส้นยุ่งๆนะคะอ่าเป็นในช่วงวัยที่เหมาะสมเนี่ยก็จะประมาณแบบเนี้ยประมาณสักหนึ่งขวบขึ้นไป เราก็สามารถที่จะเริ่มให้ลูกแบบฝึกเหล่านี้ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยรักในการอ่านแล้วก็การเขียนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก่อนสองปีนะคะ อันที่สองก็คือผู้ปกครองเนี่ยค่ะควรที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกนะคะ ก็คือให้ลูกเนี่ยรู้จักแบบรักการอ่านการเขียนนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องแบบอ่านหนังสือเขียนหนังสือให้ลูกดูนะคะ เพื่อที่จะปลูกฝังให้เขาเนี่ยรู้จักรักการอ่านและการเขียนค่ะ สิ่งสุดท้ายเลยก็คือหากเรารู้ว่าลูกเราหรือว่าสงสัยว่าลูกเรานะคะ มีปัญหาทางด้านการอ่านและการเขียนอย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรที่จะต้องพาไปปรึกษาแพทย์ค่ะ วันนี้นะคะในเรื่องของภาวะการบกพร่องการอ่านและการเขียนในเด็กนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะคงคิดว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วว่าลูกเราอ่ะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ หมออยากจะขอเน้นสองคำนะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือในเรื่องของภาวะบกพร่องจริงกับบกพร่องปลอมนะคะ ภาวะบกพร่องจริงๆก็คือเมื่อถึงวัยของเขาอ่ะคือเขาไม่สามารถที่จะอ่านนะคะ แล้วก็เขียนได้ตามวัยของเขานะคะ อันที่สองก็คือภาวะบกพร่องปลอม ซึ่งเราจะเจอบ่อยมากเลยก็คือเกิดจากภาวะที่ถูกเร่งรัดทางการเรียนมากเกินไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กวัยอนุบาลนะคะ คุณพ่อคุณแม่พามาปรึกษาหมออนุบาลหนึ่งอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ ซึ่งในวัยอนุบาลหนึ่งเนี่ยค่ะ เรายังไม่ได้เน้นนะคะ ในเรื่องของการอ่านการเขียน วัยอนุบาลทั้งสิ้นก็คือจะเป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่นนะคะ แล้วก็การแบบกระทำจริงๆ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กค่ะ ยังจะไม่มีการเรียนหรือว่าการอ่านเนี่ยมาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายๆโรงเรียนจะมีการเร่งรัดมากในเรื่องของการเรียนนะคะ มันเลยทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ลูกอยู่ชั้นอนุบาลจะเกิดความ กังวลแล้วก็เหมือนตื่นตระหนกขึ้นว่าลูกฉันยังอ่านหนังสือไม่ได้เขียนไม่ออกเลยอยู่อนุบาลนะคะ ซึ่งหมอจะขอย้ำว่าหากเราเนี่ยสงสัยว่าลูกเราเนี่ยมีปัญหาบกพร่องจริงหรือไม่อันดับแรกเลยนะคะ เราควรที่จะต้องดูก่อนว่าลูกเราอยู่ชั้นไหนอายุเท่าไหนนะคะ หาแบบทดสอบนะคะที่เป็นตามวัยนั้นๆนะคะ ไม่ข้ามขั้นนะคะอ่ะมาทำมาให้ลูกลองดูว่าลูกทำได้ไหม หากลูกทำได้โอเค ไม่ต้องซีเรียสแสดงว่าโรงเรียนเร่งเกินไปนะคะ แต่หากว่าลูกไม่สามารถทำได้เลย แม้ว่าจะเป็นแบบแบบทดสอบกลางที่เป็นมาตรฐาน เป็นแบบพื้นฐานทั่วไปทำไม่ได้ อันนี้อาจจะต้องสงสัยละค่ะว่าลูกจะมีปัญหาบกพร่องหรือเปล่านะคะ ก็จะต้องรีบพาไปปรึกษาแพทย์ค่ะ วันนี้ก็หมอขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย